สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วใน Double Clutch พากย์ไปเล่าไปนั่นเองฮะ ซึ่งคราวนี้เรากลับมาพร้อมกับ Tracy McGrady นะฮะ ผู้ที่ต่อกรกับ Kobe Bryant ได้อย่างสุดมันนะฮะ ในช่วงหนึ่งของยุค NBA นั่นเอง ซึ่งก็น่าเสียดายนะฮะ ที่เขาต้องเจ็บเรื้อรัง แล้วก็เล่นได้ไม่ดีเหมือนเคยจนต้องเลิกไป แต่ว่าฮะเขาเคยทำสถิติหนึ่งนั่นก็คือ สิบสาม แต้มใน สามสิบห้า วินาทีฮะ เป็นสถิติที่สุดยอดและเป็นการเล่นที่สุดยอดมากจนทำให้ Houston Rockets เนี่ยกลับมาชนะ San Antonio Spurs ไปได้ และถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคอนเทนต์แบบนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง รวมถึงกด Subscribe นะฮะ ช่วยให้ผมถึง หนึ่งพัน เร็วๆด้วยนะฮะ อย่ามัวเสียเวลาฮะ ไปรับชมกันเลยดีกว่า เอาล่ะฮะ มาเริ่มจาก Tracy McGrady นะฮะ ตอนนี้ Houston ตามอยู่นะฮะ และ Tracy ยิง สาม เรียบร้อยฮะ ตามขึ้นมานะเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ต่อ เจ็ดสิบหก เหลือเวลา สามสิบห้า วินาทีนะฮะ Tracy McGrady ได้บอลใหม่หลังจากสเปอร์ยิงจุดโทษไปฮะ Tracy ใช้สกรีนหลบโบเว่นแล้วปั๊มทีหนึ่งแล้วดันแค่ยิงเรียบร้อยฮะ four point play ของ Tracy McGrady นะฮะ ดูฮะ หลบโบเว่นมาปุ๊บ ปั๊ม fake ทีหนึ่ง tim duncan หลงฮะ แล้วยิงลงไปเรียบร้อยฮะ สุดยอดจริงๆ ลูกนี้ปึ๊บ ชนฮะ ถือว่าเป็นความสุดยอดของ Tracy McGrady จริงๆนะฮะ แล้วเขาได้ยิง free throw อีกหนึ่งลูกนะ ถือว่าเป็น four point play นะ นะฮะ มาดู free throw กันจะได้ไหมละ ยิงลงเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ตามอยู่ เจ็ดสิบห้า ต่อ เจ็ดสิบแปด เหลือเวลาอีก ยี่สิบสี่จุดสาม วินาที ทางเกรกพอปวิชต้องขอ time out ฮะ ปึ๊บ อ่า มาถึงฮิวสตันใหม่ เทรซี่รับบอล โอ้โดนประกบอยู่สอง เจอบรูซโบเวนแล้ว โอ้โห ยิงสามทันที โอ้ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยจริงๆฮะ Tracy McGrady โอ้โห ขนาดโดนประกบอยู่สองคน เนี่ยฮะ โอ้โห drive drive นึกว่าจะเข้าไปข้างในฮะ แต่ยิงสามตรงนั้นเลยฮะ Tracy McGrady stop jumper ของเขาสุดยอดจริงๆฮะ เหมือนจะไม่มีศูนย์แล้วนะ แต่ก็ยังยิงลงไปได้ครับ ดูอีกทีฮะบรูซโบเว่นก็คงจะนึกว่าเข้าในฮะ แต่ว่าเทรซี่ตัดสินใจที่จะยิงตรงนั้นเลย แฟนๆบอกดีมากค่ะอ่าสเปอร์มาได้บอลใหม่ปุ๊บตามอยู่สองแต้ม เอาสเปอร์บอลหลุดมือฮะ เทรซี่เป็นคนเก็บได้ ฮิวสตันจะทำยังไงฮะ เทรซี่เลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้น เอ้ายิง เทรซี่ปิดประกบอยู่ยิงเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วฮะเหลือหนึ่งจุดเจ็ดวิแต่ฮิวสตันฮะ ขึ้นนำเป็นแปดสิบเอ็ดต่อแปดสิบ tony parker ยิงไม่ลงฮะ โอ้โห เป็นชัยชนะของ Houston Rockets นะฮะ ปาฏิหาริย์มีอยู่จริงฮะ Tracy McGrady สเปอร์บอก ไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทำไมแพ้วะ สุดยอดนะฮะ Tracy McGrady โอ้โห แฟนๆ นี่ celebrate ดีใจกันทั้งสนามมา ถือว่าเป็นชัยชนะที่เหลือเชื่อฮะ มาดูใหม่ฮะ เคาะสุดท้ายยิงค้างตัวยิงสามแต้มแล้ว เรียบร้อยฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นสุดยอดนะฮะ สุดยอดฝีมือของ Tracy McGrady เลยทีเดียว เรียกว่าไม่มีการลังเลนะฮะ เขาตั้งใจที่จะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห ดูฮะความสะใจของ Tracy McGrady ที่พาทีม Houston Rockets กลับมาชนะได้ นี่ฮะจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ โอ้โห การเสีย turnover ของ San Antonio Spurs เองฮะ แล้วดูฮะ ไม่มีใครตามเลยนะ ไม่มีใครตามเลยจริงๆ สุดท้าย Tracy เป็นคนที่ยิงเข้าไปฮะ และทำให้ฮิวสตันชนะไปในเกมนี้ไปได้นั่นเองฮะ เออนายเป็นยังไงบ้างหลังจากยิงลงครับ โอ้ ถือว่าเป็นสุดยอดมาก ผมผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากนะ ในการทำแต้มอย่างนี้แล้วก็ผมถือว่ามันเป็นความสามารถของผมจริงๆนะ แต่ต้องขอบคุณโค้ชและเพื่อนร่วมทีมที่ยังไว้วางใจในตัวผม ให้ทำในสิ่งสิ่งนี้และทำให้ทีมชนะและกลับมาได้ฮะ มันมันสุดยอดมากจริง ๆ ครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยจริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ และนี่คือความสุดยอดของ Tracy McGrady นะฮะ และคุณจะขอบคุณขอบคุณใครอีกครับ เออผมไม่รู้จะขอบคุณใครแล้วนะฮะ เพราะว่า เออเพราะมีแม่ผมถึงมาอยู่ในทุกวันนี้ นั่นมันเควินดูแรนต์ไอสัตว์ อ๋ออ๋อผมขอโทษฮะ เออผมจะทำให้ดีในเกมต่อๆไป แน่นอนว่าคุณจะทำได้ดีอยู่แล้วนะ แน่นอนจริงๆ ต้องขอชื่นชมคุณจริงๆครับ Tracy McGrady เออผมว่าคุณต้องหยุดถามผมได้แล้ว เพราะว่าดูดิดูภาพช้าสิผมยิงไป และเรียบร้อยฮะ ดูสิครับ คุณดูภาพช้า เห็นไหมครับว่าเกรกโปโปวิชเนี่ยยังส่ายหน้าและแบบไม่ไหวเลย เพราะฉะนั้นนี่คือข้อพิสูจน์ของตัวผมจริง ๆ ครับว่าผมนั้นเท่ระเบิดระเบ้อเลยครับ <laughs> และแน่นอนว่าผมจะทำอย่างนี้อีกในเกมถัดๆไป เอาแน่นอนครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ Tracy McGrady และนี่ก็เป็นแมตช์สุดมันนะฮะ ที่ผสมภาคเกรียนๆของผมเข้าไปด้วย ถ้าทุกท่านชอบเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และแน่นอนว่าคลิปหน้าจะมีใครหรือว่าปรากฏการณ์แบบไหนที่ให้ผมมาพากย์ไปเล่าไปอย่างนี้ได้อีกเนี่ย ก็ขอให้ติดตามคอนเทนต์นี้ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ